ขยี้อนิเมะขอเสนอตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 115 เราค้างก็ถึงตอนไหนนะ ตอนที่อีกฝั่งกำลังจะง้างธนูโจมตีเสี่ยวเหยียนใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันเลย จังหวะนั้นเนี่ยตัวเสี่ยวเหยียนคิดในใจแล้วว่าโอ้โหเทียนเซอร์เนี่ยถึงกับสมแล้วที่เป็นผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษขั้นสุด ต่อกรได้ยากมาก ด้วยการแก้เกมเสี่ยวเหยียนก็เลยเอาแบบนี้แล้วกันทำการรวบรวมเปลวเพลิงทั้ง 5 ชนิดไว้ที่แขนของเขา จากนั้นก็กลายเป็นแขนอัคคีขนาดใหญ่ขึ้นมา เทียนเซอร์พอเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขากลับหัวเราะและพูดว่าหนึ่งศรนี้เด็ดชีพเจ้า หลังจากศรนั้นถูกง้างจนสุดก็ถูกปล่อยออกไป ศรเทวะน้ำแข็งผนึกพระสุธาอากาศ ฝั่งของเสี่ยวเหยียนพอเห็นว่าลูกศรนั้นกำลังพุ่งมาค่อยๆยกหัตถ์ขนาดยักษ์ขึ้นและตบไปที่ศรน้ำแข็งนั้น แขนเทพอัคคีพิฆาตฟ้าดินเปลวเพลิงห้าสีปะทะกับศรสีฟ้าประหนึ่งอุกกาบาตชนกันเกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่ว หัตถ์เปลวเพลิงนั้นดุจดังเทพอัคคีสะบัดทีหนึ่ง ระเบิดพลังถล่มฟ้าทลายดิน ศรน้ำแข็งนั้นก็มีพลังสามารถผนึกขั้วอากาศให้กลายเป็นน้ำแข็งได้เหมือนกันและตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังกัดกร่อนซึ่งกันและกัน แต่เทียนเซอร์รู้สึกเหมือนว่าอาการจะไม่ค่อยดีมากกว่าเพราะเขารู้ว่าถ้าตอนนี้เขาถอยเขาจะถูกหัตถ์อัคคีนั้นทุบจนตายดังนั้นต้องสู้ให้สุดชีวิต ทางด้านของเทียนเซอร์ได้บอกว่าปิงเสียนปิงหัวถ่ายทอดปราณยุทธพวกเจ้ามาให้ข้าทั้งหมดเดี๋ยวนี้ ทั้งสองพอได้ยินแบบนี้ก็ตกใจแต่สุดท้ายก็ยอมทำ หลังจากปราณยุทธจากทั้งสองคนเข้าสู่ร่างเทียนเซอร์ เทียนเซอร์ก็ใช้ปราณยุทธของตัวเองบวกกับอีกสองคนถ่ายทอดไปที่หมอกที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้านั้นทำให้ไอเย็นมากยิ่งขึ้น ไอเย็นตอนนี้ต่อให้ระดับบรรพบุรุษมาเองก็ยังกลายเป็นน้ำแข็ง พอเห็นแบบนั้นตัวเสี่ยวเหยียนรู้แล้วว่าตอนนี้หัตถ์เทพอัคคีนั้นเริ่มเสียเปรียบถ้ายื้อต่อไปแบบนี้เขาไม่รอดแน่ เพียงแค่อัคคีฟ้าสามจำแลงหมดต่อให้ไม่ใช่พวกเทียนเซอร์แค่พวกอาวุโสธรรมดาก็ฆ่าเขาได้แล้วดังนั้นต้องรีบจบ ก็เลยตัดสินใจใช้พลังของค่ายกลอัคคีห้าห่วงเพื่อเพิ่มพลังให้กับแขนเทพอัคคีครั้งหนึ่งคราวนี้แขนเทพอัคคีกลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่งเสี่ยวเหยียนก็ต่อยไปที่ปราการหมอกนั้น หลังจากต่อยกันแล้วก็ทำให้เกิดหลุมดำขนาดใหญ่ขึ้น ระหว่างเปลวเพลิงห้าสี กับความเย็นที่หนาวเหน็บกัดกร่อนซึ่งกันและกันอีกฝ่ายก็เริ่มระเหยอีกฝ่ายก็เริ่มลิบหลี่จนสุดท้ายตอนนี้แทบจะดับมอดไปทั้งคู่ แต่เทียนเซอร์กลับคิดในใจว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีถ้าเขาสามารถต้านการโจมตีนี้เอาไว้ได้เมื่อเซียวเหยียนนั้นอ่อนกำลังลงเขาจะสามารถกำจัดอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายเพียงแค่รอเวลาเท่านั้น ในจังหวะที่เทียนเซอร์คิดว่ายังไงก็ชนะเซียวเหยียนก็ปรากฏตัวออกมาเบื้องหน้าเขา เทียนเซอร์ได้บอกว่าถึงกับพาตัวเองมาตายถึงที่ดีจริงๆ แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะโจมตีเซียวเหยียนนั้นเซียวเหยียนกลับเข้าไปชิดแทบจะเอาหน้าจูบกันอยู่แล้ว จังหวะนั้นเซียวเหยียนก็ใช้บัวเพลิงที่อยู่ในมือนั้นกระแทกเข้าไปที่อกของเทียนเซอร์ เทียนเซอร์เองก็รู้สึกหวาดกลัวมาก เขาไม่คิดเลยว่าเซียวเหยียนจะสามารถสร้างท่าไม้ตายโดยที่ตัวเขานั้นไม่รู้สึกและแค่ระคายแม้แต่น้อย ด้วยพลังแห่งบัวเพลิงนั่นเองทำให้ผู้อาวุโสอีกสองคนที่อยู่กับเทียนเซอร์กระอักเลือดได้รับบาดเจ็บ ล่วงลงมาสู่เมืองเย่เฉิงเป็นตายร้ายดีไม่อาจทราบได้ ผู้พิทักษ์กดอู่ที่เห็นสภาพนั้นเขากลับคิดในใจว่าตอนนี้เซียวเหยียนน่ากลัวเกินไปแล้วไม่น่าเสนอหน้าไปรับภารกิจในตำหนักมาเลยทีแรกก็คิดว่าง่ายที่ไหนได้นี่มันคือเส้นทางมรณะชัดๆและในจังหวะที่เขาคิดเสียใจอยู่นั่นเองในมรสุมดังกล่าวก็ปรากฏร่างคนผู้หนึ่งกระเด็นออกมานั่นก็คือเทียนเซอร์ร่างเทียนเซอร์กระเด็นพร้อมกับร่างที่เต็มไปด้วยเลือดแล้วกระเด็นสู่เมืองเย่เฉินด้วยสภาพเป็นตายร้ายดีไม่อาจทราบได้แน่นิ่งอยู่ในหลุมนั้น พอเห็นแบบนั้นคนในเมืองเลยบอกว่าหุบเขาปิ้งเหอแพ้แล้วการต่อสู้ที่น่ากลัวแบบนี้ สักชาติหนึ่งจะได้เห็นสักครั้งมันช่างสุดยอดจริงๆส่วนทางด้านของผู้พิทักษ์กดอูพอเห็นสภาพเทียนเซอร์คิดในใจแล้วว่าถ้าไม่หนีตายแน่จังหวะที่เตรียมตัวจะหนีหัวอากาศกับบิดเบี้ยวและอยู่ๆก็มีคนผู้หนึ่งตบไหล่ของเขา ถ้ายังขยับจะให้เจ้าได้แตกสลายทันทีแน่ ผู้พิทักษ์กดอูก็เลยค่อยๆหันกลับไปดูก็พบว่าเป็นเซียวเหยียนที่สภาพตอนนี้เนี่ยสะบักสะบอมแต่ถ้าเทียบกับพวกเทียนเซอร์แล้วนับว่าดีกว่ามาก ทางผู้พิทักษ์กดอูก็รู้ว่าถ้าขยับนิดเดียวเขาได้ตายแน่ดังนั้นต้องไม่ขยับ ผู้พิทักษ์กดอูที่เคยแสดงอิทธิฤทธิ์มากมายเพื่อจับตัวเหย่าเฉินบนสำนักม่านเมคาปีนั้นหลายปีต่อมากลับตกมาอยู่ในน้ำมือของเขา ปีนั้นเจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าจะมีจุดจบแบบนี้ ความเยือกเย็นเริ่มมาจากฝ่ามือของเซียวเหยียนเรื่อยๆท้ายผู้พิทักษ์กดอูเกิดความหวาดกลัวเลยบอกว่าถ้าเจ้าฆ่าข้าตำหนักเจตพูดจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่อย่าลืมว่าตำหนักเจตพูดไม่เหมือนหุบเขาปิ้งเหอนะ เซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นกลับยิ้มแล้วปลดปล่อยเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกออกมาเพื่อแผดเผาอีกฝ่ายหนึ่งเสียงของผู้พิทักษ์กดอูนั้นร้องดันไปทั่วเมืองเย่เฉิงเสียงที่โหยหวนช่างน่าเวทนาเหลือเกินตอนนี้จิตวิญญาณผู้พิทักษ์กดอูเกือบจะแตกสลายแต่เสี่ยวเหยียนกลับไม่คิดทำร้ายเขาทันทีเขาคิดจะค่อยๆทรมานอีกฝ่ายหนึ่ง พอเห็นอีกฝ่ายเจ็บทรมานมากเซียวเหยียนเลยถามว่าเจ็บมากไหม และก็ถามต่อไปว่าความทุกข์ทรมานที่อาจารย์ข้าได้รับจากตำหนักเจตพูดเกรงว่าจะมากกว่านี้หลายเท่าตัวนะ การที่วิญญาณของเจ้าแตกสลายก็เป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้ว ผู้พิทักษ์กดอู่เนี่ยกลัวจนร่างกระตุกหลังจากการแผดเผาก่อนหน้านั้น เขาไม่มีแม้แต่กำลังจะพูดได้แต่อ้าปากแต่ไม่มีเสียงเขารู้สึกสำนึกเสียใจมากๆแต่อาการเสียใจนั้นไม่ใช่มาจากการจับเยาเฉินไปแต่เป็นเพราะทำไมไม่ฆ่าเซียวเหยียนตั้งแต่ตอนนั้นในตอนนั้นแค่หนึ่งฝ่ามือก็กำจัดมันได้แล้ว และสุดท้ายมันไม่มียาแก้ไขอดีต นี่คือผลของการกระทำของเขาเขาต้องรับมันเอง พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยทางด้านของเซียนพยุทธเทียนหัวกับตบมือดีใจมากๆแต่ทางด้านของเทียนซ่วงจือกลับมีใบหน้าหมองหม่นและพูดว่านึกไม่ถึงเลยว่าครั้งนี้ข้าจะคาดคำนวณผิดพลาดจริงๆ พอได้ยินแบบนั้นตัวเสี่ยวเหยียนก็ไม่รอช้ารีบกินยาโอสถเพราะเนื่องจากอัคคีฟ้าสามจำแลงใกล้จะหมดเวลาแล้ว เจ้าสามารถโจมตีพวกเทียนเซอร์3คนจนพ่ายแพ้ได้ด้วยระดับบรรพบุรุษ2ดาวมันเหนือความคาดหมายของเราผู้เฒ่าอยู่บ้างแต่น่าเสียดาย วันนี้หุบเขาปิ้งเหอจะไม่ยอมให้เกิดข้อผิดพลาดใดๆขึ้นอย่างแน่นอน พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยตัวเสี่ยวเหยียนก็ไม่รอช้าเรียกขุนมารดินมาประจำการอยู่ข้างกายเพราะตอนนี้เขาอยู่ในสภาพอ่อนแอมากดังนั้นต้องมีคนคอยช่วย แม่ไม่ต้องขู่ผู้อื่นก็ได้วันนี้เจ้าไม่มีโอกาสได้ลงมือแล้ว จากนั้นเซียนพยุทธเทียนหัวก็บอกเสี่ยวเหยียนว่าพักก่อนแล้วกันที่เหลือข้าจัดการเอง ฮ่าฮ่าคิดจะนั่งพักคนของตำหนักเจตพูดไม่ใช่ว่าใครคิดจะจับก็จับได้หรอกนะ จังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังจะถอยก็ปรากฏเสียงที่ไหนก็ไม่รู้พร้อมกับหมอกสีดำขนาดใหญ่ปรากฏตัวออกมาในหมอกนั้นมีคนอยู่10คนด้วยกันแต่คนที่น่ากลัวที่สุดกลับเป็นผู้อาวุโสผมสีฟ้า ผู้อาวุโสตำหนักเจตพูดงั้นหรือ คนมากมายพอเห็นแบบนั้นก็เกิดอาการตกใจขึ้น ส่วนทางด้านเซียนพยุทธเทียนหัวกับเสี่ยวเหยียนนั้นกลับมีใบหน้าตึงเครียด เนื่องจากผู้อาวุโสผมฟ้าคนนี้เป็นถึงระดับเซียนพยุทธ2ดาวด้วยกัน นับว่าตึงมือแล้วสถานการณ์ตอนนี้เริ่มไม่สู้ดีเข้าไปอีก เทียนซ่วงจื้อตอนนี้ได้ทีเนี่ยถึงกับยิ้มบานออกมาและหันไปทักทายผู้อาวุโสคนนั้น ฮ่าฮ่าก็นึกว่าใครที่ไหนได้ก็เซียนพยุทธชิงไห่นี่เอง ไม่คิดเลยว่าท่านจะมาด้วยตัวของท่านเอง เทียนซ่วงจื้อไม่เจอกันนานนะสบายดีไหม สาเหตุที่ข้ามาเนี่ยก็เพราะได้รับสัญญาณฉุกเฉินเราเซียนพยุทธเนี่ยก็เลยนำกองกำลังที่กำลังทำภารกิจอยู่มาดูสักหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น เซียนพยุทธชิงไฮรีบลงมือจับตัวเจ้าเสี่ยวเหยียนคนนี้เถิดเขาคือคนที่ประมุขตำหนักต้องการตัว ในจังหวะนั้นเองทางด้านผู้พิทักษ์กดอูที่ถูกเสี่ยวเหยียนทรมานก็พูดขึ้นมาเสี่ยวเหยียนพอเห็นแบบนั้นก็จัดการเอาเปลวเพลิงเนี่ยครอบร่างเอาไว้แล้วก็ยัดใส่ขวดพร้อมปิดผนึกโยนใส่แหวนบรรจุไป พอเห็นว่าผู้พิทักษ์กดอูถูกผนึกทางด้านชิงไฮได้บอกว่าเจ้าก็คือเสี่ยวเหยียนใช่ไหม แต่เสี่ยวเหยียนไม่ตอบ เฮ้อเฮ้อนึกไม่ถึงถูกตำหนักเจตพูดไล่ล่าแล้วยังกล้ากำแหงแบบนี้เอาแบบนี้แล้วกันเจ้าปล่อยหมอนั่นออกมาและตามเราผู้เฒ่ากับตำหนักเจตพูดสักรอบหนึ่ง พอได้ยินแบบนั้นเซียนพยุทธเทียนหัวก็คิดจะเข้ามาช่วยแต่เทียนซ่วงจือนั้นกลับปรากฏตัวตรงหน้าไสหัวไป เฮ้อเฮ้อถ้าเจ้ามีความสามารถแล้วก็ ข้ากลับไม่ถือสา เซียนพยุทธชิงไฮคนผู้นี้เป็นพวกพ้องของเสี่ยวเหยียนแต่มอบให้ข้าได้ ท่านจับตัวเจ้าเด็กนั่นได้ตามสบาย พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยชิงไห่เลยพูดว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็รบกวนหน่อยนะรอให้จับตัวเจ้าเสี่ยวเหยียนได้ก่อนแล้วเราจะมาช่วยเจ้าอีกทีหนึ่ง ชิงไห่หลังจากหันไปมองเซียนพยุทธเทียนหัวแล้วก็หันกลับมามองเสี่ยวเหยียนจากนั้นเขาเตรียมตัวจะไล่จับเสี่ยวเหยียนส่วนเสี่ยวเหยียนก็เตรียมตัวจะหนีแต่เนื่องจากร่างกายอ่อนแอเกินไปจึงไม่สามารถหนีพ้นได้ เด็กน้อยคนที่ตำหนักเจตพูดต้องการตัวไม่มีใครสามารถหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียว ชิงไห่เกือบจะสามารถคว้าตัวเสี่ยวเหยียนได้แต่จู่ๆข่วงอากาศที่เขาผนึกเอาไว้กลับถูกทำลายพร้อมกับปรากฏสตรีนางหนึ่งขึ้นมาต่อหน้าเสี่ยวเหยียน ทำร้ายเขาเจ้าก็ตายด้วย ชิงไห่รู้สึกถึงพลังกัดกร่อนบางอย่างก็เลยรีบทำการชักมือกลับมาและตะคอกถามไปว่าเจ้าเป็นใครถึงกล้ามายุ่งเรื่องของตำหนักเจตพูด และภายใต้สายตาผู้คนมากมาย สตรีนางนี้งดงามจนเรียกได้ว่ายอดพนูล้มแคว้นก็ว่าได้ และหลายคนนั้นเห็นภาพรักได้ถนัดตามากๆเสี่ยวเหยียนจำได้ขึ้นใจมากว่านางก็คือเสี่ยวอี้เซียนนั่นเองเขาได้ถามว่าสำเร็จแล้วใช่ไหม เสี่ยวอี้เซียนก็ค่อยๆหันมาพบบาดแผลทั่วร่างกายของเสี่ยวเหยียนก็เลยถามขึ้นว่ามันทำร้ายเจ้าใช่ไหม วางใจได้คนที่ทำร้ายข้าบาดเจ็บระดับนี้เนี่ยมันต้องบาดเจ็บกว่าข้าร้อยเท่าพันเท่า หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถามเซียวอี้เซียนว่าพลังฝีมือของเจ้าถึงระดับไหนแล้ว เซียวอี้เซียนกลับไม่ตอบนางกลับเพียงแค่ยิ้มเท่านั้น และก็เป็นทำนองว่ากายพิษมหาภัยตอนนี้นั้นกลับทำอะไรนางไม่ได้อีกแล้วนางไม่ต้องกลัวว่ากายพิษจะปะทุและไปทำให้คนที่นางรักนั้นต้องเสียชีวิต และกายพิษมหาภัยตอนนี้ยังกลายเป็นอาวุธที่เอาไว้ปกป้องคนที่นางรักได้ด้วย พอเห็นว่าเซียวอี้เซียนกับเซียวเหยียนคุยกันสนุกสนาน ชิงไห่ได้ถามว่าเจ้าก็เป็นพวกเดียวกับเซียวเหยียนใช่ไหม เซียวอี้เซียนเนี่ยพยักหน้าเป็นการตอบ นี่เป็นเรื่องระหว่างพวกเรากับเซียวเหยียนหากเจ้าคิดจะร่วมวงก็ควรจะคิดให้ดีอย่าได้เห็นแก่ผลประโยชน์ชั่วคราวล่วงเกินกลุ่มอิทธิพลที่เจ้าไม่ควรล่วงเกินจะดีกว่านะ สาเหตุที่เขาพูดแบบนี้ก็เป็นเพราะเขารู้สึกว่าเซียวอี้เซียนแข็งแกร่งกว่าเขา ทำไมเจ้าเด็กนี่ถึงได้มีผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธคอยปกป้องถึงทั้งสองคนด้วยล่ะเจ้าเด็กนี่มาจากสุดขอบของมหาพิภพเลยนะแล้วมันไปเอาพวกพ้องมาจากไหนกันแต่ละคนฝีมือไม่ธรรมดาทั้งนั้น เซียวอี้เซียนเลยพูดกลับไปว่าตำหนักเจตพูดน่ะหรือไม่เคยได้ยินต่อให้ได้ยินก็มีค่าน้อยกว่าเส้นผมของเขาด้วยซ้ำไป พอได้ยินแบบนี้เนี่ยชิงไห่เดือดดาลขึ้นมาเลยแล้วบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเราในฐานะเซียนพยุทธก็ขอทดสอบดูหน่อยแล้วกันว่าเจ้ามีคุณสมบัติพูดจาแบบนี้หรือไม่ กันตาเจ้านำคนไปจับตัวเจ้าเด็กนั่นมาสตรีนางนี้ข้าจัดการเอง ได้ยินบัญชาจากชิงไห่ผู้แก่งกล้าตำหนักเจตพูดประมาณ9คนนั้นก็บุกไปหาเสี่ยวเหยียนคนที่แข็งแกร่งสุดก็คือกันตาที่เป็นเหมือนหัวหน้า เสี่ยวอี้เซียนพอเห็นแบบนั้นก็เลยสร้างหมอกปกคลุมทั่วร่างกายของเสี่ยวเหยียนเอาไว้ หมอกนี้ดูไปดูมาก็เหมือนหมอกธรรมดาแต่คนที่ตาแหลมจะบอกได้ว่านี่คือหายนะถ้าใครคิดเข้าไป เมื่อกันต้าเห็นแบบนั้นก็เลยชี้หนึ่งในพวกพ้องนั้นให้เดินเข้าไป ชายชุดดำก็เดินเข้าไปปะทะกับหมอกพิษพอโดนหมอกพิษปุ๊บพิษก็แล่นเข้าสู่ร่างกายจนถึงขนาดว่าต้องรีบนั่งลง พอเห็นแบบนั้นเนี่ยคนที่เหลือก็เกิดความกลัวเสี่ยวอี้เซียนก็สบายใจในเมื่อคนพวกนี้ไม่สามารถฝ่าหมอกพิษเข้าไปได้เสี่ยวเหยียนก็จะปลอดภัยอยู่ในนั้น ข้าก็กำลังอยากทดสอบอยู่พอดีว่าระดับเซียนพยุทธนั้นจะแข็งแกร่งระดับไหนกันเชียววันนี้ขอทดสอบกับเจ้ากันแล้วกัน พอเห็นแบบนั้นชิงไห่เองก็เริ่มโจมตีเซียวอี้เซียนก่อนด้วยกรงเล็บแต่เซียวอี้เซียนเองเนี่ยก็ปลดปล่อยพลังของไอพิษเพื่อตอบโต้กลับไปไม่นานกำปั้นกับฝ่ามือก็ปะทะกัน สุดท้ายทั้งสองก็กระเด็นกลับมาแต่ทางด้านชิงไห่รู้สึกเหมือนว่าจะเสียเปรียบมากกว่า และมีเลือด3หยดปรากฏขึ้นซึ่งเลือดนั้นกลับปรากฏพิษออกมาด้วย สตรีนางนี้มีพิษระดับไหนกันแน่ทำไมถึงน่ากลัวแบบนี้ พิษที่เข้าสู่ร่างกายนั้นรุนแรงมากเขาเองก็ไม่เคยรู้จักเหมือนกัน หลังจากชิงไห่ถอยไปแล้วเซียวอี้เซียนก็มาปรากฏตัวข้างเซียวเหยียนพร้อมกับเซียนพยุทธเทียนหัวที่เข้ามาเสริม เซียนพยุทธเทียนหัวก็ได้พูดว่าตอนนี้เซียวเหยียนบาดเจ็บแล้ว ฝ่ายเรามีคนไม่พอไม่ควรจะสู้ต่อพวกมันมีมากเกินไปรีบไปจากที่นี่จะดีกว่า เซียวอี้เซียนเองก็เห็นด้วยเดี๋ยวข้าทำลายปราการไอหนาวนี้เจ้าก็พาเซียวเหยียนหนีไปซะเซียนพยุทธเทียนหัวพูดจบปุ๊บเซียนพยุทธเทียนหัวก็ไม่รอช้าทำการปล่อยหมัดออกไปชกปราการห้วงอากาศนั้นที่ปกคลุมไปทั่ว เซียนพยุทธชิงไห่ลงมือย้ายพวกมันหนีไปได้ เทียนซ่วงจื้อรู้ว่าวันนี้พวกเขายกทัพมามากมายถ้าเกิดปล่อยให้คนหนีไปได้ล่ะก็ศักดิ์ศรีของพวกเขาจะอยู่ที่ไหนกัน ชิงไห่เองก็เข้าใจสถานการณ์ดีทั้งสองจึงพุ่งเข้าไปหาพวกเซียวเหยียนแต่เซียวอี้เซียนั้นปลดปล่อยไอพิษออกมาเพื่อทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถไปต่อได้เนื่องจากทั้งคู่นั้นยังคงหวาดกลัวไอพิษของเซียวอี้เซียนอยู่ พอได้โอกาสนั้นเซียนพยุทธเทียนหัวก็สามารถทำลายปราการแห่งขั้วอากาศได้และเตรียมตัวจะพาเซียวเหยียนหนีออกไป แต่จู่ๆกลับมีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา คิดไม่ถึงกายพิษมหาภัยถึงกับสามารถควบคุมได้ด้วยเฮ้ยข้าคำนวณพลาดจริงๆในจังหวะนั้นเองข่วงมิติเองก็บิดเบี้ยวและปรากฏบัลลังก์ขนาดใหญ่พร้อมกับชายผู้หนึ่งออกมาพอชายคนนี้ออกมาข่วงอากาศหรือบรรยากาศที่นี่กลายเป็นหนาวเหน็บหนักกว่าเดิมพวกเสี่ยวเหยียนทั้งสามคนก็รู้สึกถึงอันตรายจากชายผู้นี้ชายผู้นี้มีใบหน้าละเอียดอ่อนยังคงรอเหลาอยู่บ้างแต่ก็ให้ความรู้สึกเย็นชา และที่น่าแปลกก็คือตรงกลางระหว่างคิ้วชายคนนี้กลับเป็นรูปบุปผาหิมะสีดำ ที่ทำให้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่น่าเย็นชามากๆและพลังของคนผู้นี้ก็น่ากลัวมากเช่นเดียวกัน เขาก็คือ ปิงเหอประมุขหุบเขาปิงเหอสวรรค์ปีศาจเฒ่าถึงกับมาด้วยตนเอง เพื่อกายพิษมหาภัยแล้วพวกเขายกทัพอหังกาจริงๆในเมืองเย่เฉิงนั้นมีหลายคนที่มีความรู้อยู่บ้างและเคยเห็นภาพแบบนี้มาบ้าง ในจังหวะนั้นเองทางด้านซินหลันนั้นแทบจะล้มทั้งยืนเพราะผู้แก่งกล้าระดับนี้ไม่ใช่ว่าจะหาเจอกันได้ทุกวัน เทียนซ่วงจื้อเห็นแบบนั้นก็เลยบอกว่าคำนับท่านประมุข เทียนเซอร์ล่ะไปไหนแล้ว พอได้ยินแบบนั้นเทียนซ่วงจื้อเนี่ยก็กากระอ่วมก็ได้ชี้ไปที่หลุมที่อยู่บนพื้นนั้นฮ่าฮ่าไม่คิดเลยว่าแม้แต่ประมุขหุบเขาปิงเหอจะมาด้วยตนเองแบบนี้ ชิงไห่นั้นประสานมือต่อบุรุษชุดขาว เขาเนี่ยไม่มีท่าทีถือดีถึงแม้จะอยู่ในระดับเซียนพยุทธเหมือนกันแต่ระดับเซียนพยุทธนั้นหนึ่งดาวมีความกว้างไกลอย่างมากถ้าอยากจะสู้ข้ามระดับต้องมีท่าไม้ตายเด็ดๆถ้าไม่อย่างนั้นอย่าหวังเลย สำหรับชายชุดขาวนั้นกลับทำเพียงพยักหน้ากับชิงไห่เท่านั้นชิงไห่เองก็ไม่ถือสา ประมุขปิงคนที่ชื่อว่าเซียวเหยียนนั้นคือคนที่ประมุขตำหนักต้องการตัวมากหวังว่าท่านประมุขปิงนั้นจะช่วยจับคนผู้นี้ให้กับข้าเห็นแก่หน้าพวกเราตำหนักเจตพูดสักครั้งช่วยส่งคนคนนี้มาให้หน่อย พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยหันกลับไปมองเซียวเหยียนเจ้าเด็กนี่มีดีอะไรกันประมุขของตำหนักเจตพูดถึงได้ชี้เป้าแบบนี้ เขาก็เลยคิดไปถึงวันที่เคยเจอกับประมุขของตำหนักเจตพูดคนผู้นั้นเนี่ยน่ากลัวมากทางที่ดีอย่าไปมีเรื่องกับเขาจะดีกว่า ข้าเพียงต้องการแค่นารีพิษมหาภัยเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยทั้งสามคนเริ่มขยับเข้ามาหากันเนื่องจากสถานการณ์ไม่สู้ดีเจ้าหมอนี่พลังฝีมือแข็งแกร่งพอๆกับประมุขหุบเขาเปลวอัคคีเลย และแน่นอนว่าถ้าสู้กับทางด้านเซียวอี้เซียนนางเป็นรองอย่างชัดเจนแน่ พอเห็นแบบนั้นเนี่ยเซียวเหยียนคิดในใจว่าตอนนี้เนี่ยปานยุทธฟื้นฟูมาบางส่วนแล้วถ้ามันจวนตัวจริงๆก็ต้องใช้บัวเพลิงบรรลัยกันไม่อย่างนั้นที่นี่กลายเป็นหลุมศพพวกเขาแน่ จังหวะคิดอยู่นั่นเซียวอี้เซียนเลยกระซิบบอกว่าเดี๋ยวข้าจะสกัดพวกมันไว้เองเจ้ากับท่านผู้เฒ่านั้นเสาะหาวิธีหลบหนีจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เซียนพยุทธเทียนหัวได้บอกว่าการจะหนีออกไปจากที่นี่ไม่ใช่วิธีที่ง่ายๆเนื่องจากฝั่งนั้นมีระดับเซียนพยุทธ3คนด้วยกันและยิ่งเซียนพยุทธปิงคนนั้นอีกพลังฝีมือยังไม่แน่ชัด จังหวะนั้นเนี่ยเซียนพยุทธปิงเหมือนจะได้ยินก็ได้พูดขึ้นว่าถ้าเจ้าตามข้ากลับไปข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า เซียวอี้เซียนก็เลยตอบทันทีว่าเพ้อฝันเกินไปแล้ว หลังจากนั้นนางปลดปล่อยไอพิษออกมาผนึกกลายเป็นธนูพิษขนาดยักษ์พร้อมกับปลดปล่อยลูกธนูออกไปลูกธนูนั้นว้าไปปรากฏตรงหน้าของเซียนพยุทธปิงแต่อีกฝ่ายไม่คิดจะหลบ ไม่พอยังดูดมันเข้าสู่ร่างกายพร้อมกับรอยยิ้มที่ชวนสยองมากๆนี่คงเป็นไอพิษมหาภัยที่บริสุทธิ์เข้มข้นที่สุดแล้วกะมัง ยิ่งเป็นแบบนี้ข้ายิ่งอยากได้ตัวเจ้าเข้าไปใหญ่ หลังได้ตัวเจ้าแล้วกายพิษมหาภัยของข้าจะกลายเป็นร่างสมบูรณ์แบบที่สุด พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยมึนมากไม่เข้าใจ ทางด้านของเซียนพยุทธปิงเลยช่วยเฉลยว่ากายพิษมหาภัยนั้นแบ่งออกเป็นกำเนิดกับหลังกำเนิด และกายพิษของข้าคืออยู่ในประเภทหลังแต่นั่นไม่เป็นปัญหาขอเพียงได้กายพิษมหาภัยของนางมาก็จะสามารถชดเชยสิ่งที่ขาดเหลือเหล่านั้นได้ พอไดยินแบบนั้นเนี่ยตัวเสี่ยวเหยียนเองก็โอเคสบายใจขึ้นมาหน่อยแต่การทำแบบนี้เนี่ยโอกาสเสี่ยงมันสูงมากถ้าไม่สำเร็จอาจกลายเป็นร่างพิการได้เทียบกับกายพิษมหาภัยโดยกำเนิดแล้วระดับนั้นต่ำกว่ามาก ไม่แปลกที่เซียนพยุทธปิงจะเสาะหากายพิษมหาภัยสาเหตุก็เป็นเพราะเรื่องนี้นี่เอง เฮ้ยรู้สึกว่าจะตื่นเต้นเกินไปถึงกับเปิดเผยเรื่องเหล่านี้กับพวกเจ้า หลังจากเขาพูดจบ บุปผาสีดำนั้นปรากฏออกมาหลังจากนั้นก็กลายเป็นพลังโจมตีที่น่ากลัวโจมตีไปทางพวกเซียวเหยียนจังหวะนั้นทางด้านของเซียนพยุทธเทียนหัวกับเซียวอี้เซียนก็ช่วยกันปกป้องเซียวเหยียนเอาไว้ แต่ปราการป้องกันนั้นกลับถูกทำลายลงอย่างง่ายดายด้วยการกัดกร่อนจากพลังไอเย็น หลังจากนั้นพลังของบุปผาก็ยังไม่หยุดกลายเป็นมังกรสีดำที่น่ากลัวสองตัวบุกโจมตีใส่เซียวอี้เซียนกับเซียนพยุทธเทียนหัว ทั้งสองฝ่ายนั้นปะทะกันแต่ฝั่งของเซียนพยุทธเทียนหัวกับเซียวอี้เซียนก็เสียเปรียบอย่างมากจนกากเลือดออกมาขนาด1-2ยังไม่ได้เปรียบแบบนี้เซียนพยุทธปิงนั้นแข็งแกร่งเกินไป หลังจากกำจัดทางด้านของเซียนพยุทธเทียนหัวกับเซียวอี้เซียนไปแล้วเซียนพยุทธปิงก็สั่งให้มังกรตัวนั้นโจมตีเซียวเหยียนต่อเซียวเหยียนเองก็เตรียมตัวจะใช้บัวเพลิงที่เตรียมเป็นท่าไม้ตายนั้นโจมตีกลับไปเหมือนกันแต่ในจังหวะที่กำลังจะโจมตีนั้น กลับปรากฏร่างหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นมา ทำลายมังกรตัวนั้นเพียงแค่สะบัดมือเท่านั้นและนางพูดขึ้นว่าหากเขาบาดเจ็บหุบเขาปิ้งเหอก็ร่ม โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อ